Not Me พี่การล่าสุดเพิ่งขึ้นเทรนด์ไปเลยหนึ่งร้อยล้านวิวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับแฟนๆ แล้วก็คนที่แบบว่าดูทุกๆคนเลยที่แบบว่าชื่นชอบแล้วก็เอ่อดู Not Me นะครับถึง หนึ่งร้อย ล้าน
วิว
วิวนะครับก็ขอบคุณมากดีใจมากๆเห็นแฮชแท็กแล้วนะครับก็เข้าไปดูแล้วก็ขอบคุณมากกันว่าทีมงานทุกๆคนแล้วก็รวมถึงปาปีอะไรเงี้ยก็น่าจะดีใจมากๆเลยครับ
อืม อืมเรื่องนี้ยังไงเราต้องแบบโอ้ถ่ายกันหนักหลายคนชื่นชมพี่การว่าโอ้แต่ละฉากอือหือ
ก็ที่จริงหนักไหมก็บอกเลยว่าเรื่องนี้ถือว่าหนักมากๆตอนถ่ายอะไรเงี้ยครับแต่ถึงขนาดนี้แล้วแบบว่าคนดูเยอะมากไม่น่าเชื่อว่าจะแบบถึงหนึ่งร้อยล้านวิวก็ดีใจมากๆเลยครับ
อืมหายนงหายเหนื่อยเลย
หายเหนื่อยครับชอบเลยครับอยากให้มีซีซั่นสองเลย
เออยังไงล่ะไหนไหนพี่การก็เอ๊ะเหมือนจะมีหรือเปล่า
อะไรนะยังยังยังไม่มียังไม่มีต้องถามพี่นุชชี่ว่าจะไปยังไงต่อถ้าสมมติมีซีซั่นสอง
ซีซั่นสอง หรือว่าอาจจะมีตอนพิเศษอะไรให้แฟนคลับไหม
อ่าตอนพิเศษไม่แน่ไม่แน่นะ
เออ
ให้ความหวังแล้วนะ
ยัง
เออพี่การ
<laughs> พูดเฉยๆว่าไม่แน่
เออที่จริงใจเราเป็นยังไงพอมันประสบความสำเร็จขนาดนี้หนึ่งร้อยล้านวิวในของ
ครับ ดีใจนะเราก็รู้สึกว่าแบบว่าอืมไม่ไม่คิดอะเพราะกันรู้สึกว่า Not Me เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่มันใหม่แล้วก็คนแบบว่าไม่รู้ว่าจะชอบแบบ feel นี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่พอมันเห็นยอดวิวมันบอกแล้วว่าแบบว่าคนแบบว่าดูเยอะอะไรเงี้ยก็ดีใจมากๆครับขอบคุณครับ
อืมจบจากเรื่องนี้พี่การเรามีต่ออยู่ไหมครับ
ตอนนี้ก็มีครับตอนนี้เปิดกล้องอยู่คู่แท้แม่ไม่เลิฟครับตอนนี้ถ่ายอยู่ครับแล้วก็น่าจะประมาณปลายปีก็น่าจะมีอีกเรื่องหนึ่งครับ
อืม
ใช่ครับ
ก็คือแบบจะได้เห็นกันเยอะๆแน่นๆเลยผลงานแสดง
ก็ปีนี้จริงๆมีสะมีซีรีส์สองหนังหนึ่งใช่ครับ
อืมอืมแล้วก็มาทำธุรกิจอีก
ทำธุรกิจครับก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นความชอบเพราะว่าเมื่อก่อนเราก็ช่วงโควิดเราชอบไปแบบคาเฟ่ไง
อืม
ชอบไปถ่ายรูปชอบหาที่ถ่ายรูปตอนนี้เราก็มีที่เป็นแบบของตัวเองอะไรเงี้ยใช่ครับ
อืม เมนูเมนูหลายคนบอกว่าเออจะทำแล้วแบบป่าปีจะมาไหมจะได้เออจะได้แบบ
ปะปีจะมาไหมอะครับมาเดี๋ยวเขาก็มาครับปะปีจะมา
อ๋อ วันนี้เลยไหมพี่การ
วันนี้มาไหมครับ
วันนี้ไหมเซอร์ไพรส์ไหมเซอร์ไพรส์ไหมป่าปี
พี่กวางปะปีมาปะวันเนี้ย มาครับมา
อ๋อ
เขาบอกว่าเขาจะมาแต่ว่ายังไม่เห็น
เขาบอกว่าเขาจะมา เออแต่เราก็แบบเออตั้งหน้าตั้งตารอไหมครับ
อ่าก็อยู่ที่ทั้งวันครับรอได้รอได้
อ๋อ รอได้เออ
<laughs> ครับ
เอาก็คือเดี๋ยวเมนูเมนูจะมีไหมพี่ทรงพิเศษเพื่อจะให้เสิร์ฟ
เมนูพิเศษทางร้านเหรอ
เออของเสิร์ฟให้ป่าปี
อ๋อให้ปะปีเดี๋ยวทำให้เองเลย
เออเป็นอะไรพี่การ
แต่ เป็นน้ำโซดาปะ <laughs> ไม่ก็เมนูพิเศษก็เออเดี๋ยวลองทำให้ดูครับเออ
เออต้องเพิ่มความวงความหวานอะไรเป็นพิเศษให้ไหม
ปะปีไม่ชอบกินหวานนะเดใช่
อ๋อ ต้องกลมกล่อม
ใช่ <laughs> ชอบมากโอเค
เออ เอออ่ะมาถึง
ครับ
แอล แอล หน่อยตอนนี้เป็นไงบ้างคะคอนเสิร์ต
เลือกเพลงกันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับใช่แล้วก็น่าจะซ้อมเร็วๆนี้แล้วใช่ครับ
อ๋อเลือกเสร็จแล้ว อืมเป็นไงความพิเศษของเราของพี่คริสสิงอะไรเขาก็เลือกเสร็จหมดแล้วเหมือนกัน
ของกันสนุกมาก
อ๋อ ขิงเหรอการจะขิงเขาเหรอ
<laughs> สนุกมากจริงๆ เพราะตอนแรกอ่ะกันเลือกไว้แบบโอ้โหเพลงแต่เพลงนี้มากเออตอนหลังๆก็คือสนุกมากไปหมดเลยตอนนี้
เออ
ใช่ครับก็รอดูกันครับแอล
เออคือแต่ละคู่คือยังไงที่เราเห็นอุ๊ยอลังการหมด
แอล ก็จะ ก็คือน่าจะแบบแตกต่างกันนะครับของกันก็จะเป็นแบบ
อืม
feel สนุกสนุกกับปะปีอะไรอย่างเงี้ยครับรับรองว่ามันแน่ๆอืม
อืม แอบไปองไปเห็นคู่ของคนอื่นที่เขา plan กันไหมว่ายังไงของคู่เขา
มีเห็นบ้างนิดหน่อยครับว่าเพลงเพราะบางทีเดี๋ยวเลือกตรงกันไงเราก็ต้องมาแชร์กันว่าเลือกไปหรือยังอะไรเงี้ยใช่
อืม
แต่เขาสู้เราไม่ได้แน่นอนใช่ไหมคะ
ก็ว่าทุกคน ได้ครับ
อ๋อ
<laughs> ไม่ก็ว่า
เสียงหน่อย
ทุกคนในนี่ถ้าแบบว่าเก่งหมดเลยใช
เอ่อ
แต่ว่าแล้วแต่ไงว่าคนอีกจะไปทางไหนอะไรเงี้ยแต่เราก็น่าจะเน้นสนุกเพราะว่าเราสองคนมันเป็นแบบว่า
อืม
feel สนุกสนุกอะไรเงี้ย
อืมแฟนๆก็รอคอยสำหรับ แอล แอล เพราะว่ามันเป็นการรวมแบบโห
ครับ ใช่ก็ถือว่าเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ของเออ จี เอ็ม เอ็ม ที วี เลยเพราะว่าเราก็แบบว่าเออที่จริงมันจะแบบว่าหลายปีแล้ว
ครับ
แอล แอล อะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็มีโอกาสที่จะแบบว่าใกล้แล้วจะให้ทุกคนได้ได้ได้ดูกันนะครับ
อ่ะ อืมอ่ะเดี๋ยวก็รอ
แล้ว แล้วนอกจาก แอล โอ แอล ที่เอ่อจะมีทริปไป
ครับ ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นแฟนมีต
ญี่ปุ่น
ใช่ครับก็ได้ถือว่าได้ไปไปเที่ยวกับใครที่แบบว่าไปทริปด้วยกันเราก็จะมีแบบว่าสถานที่ต่างๆที่เราสองคนอยากไปแล้วก็มีร้านที่เหมือนปะปีเขาชอบแล้วก็อยากให้แบบว่าคนที่ไปร่วมทริปกับเราได้ไปเนี่ยแล้วก็ได้ไปช้อปปิ้งเดินเล่นถ่ายรูปอะไรอย่างงี้กันด้วยแล้วก็มีน่าจะมีคอนเสิร์ตด้วยที่นั่นเลยเป็นเหมือน fan meet ด้วย
กี่วันที่การไป
เออสามคืนสี่วันครับ
สามวันอ่ะ
น้องกันจะมีแบบว่าสถานที่พิเศษที่จะพาแฟนๆไป
ต้องหา เออไปเที่ยวกันไหม
เดี๋ยวกันมีพาแฟนๆไปดิสนีย์แลนด์ด้วย
โอ้โหที่เราเลือก
ใช่อันนี้เลือกเองเลือกเองอยากไปครับเออชอบแบบไปอะไรอย่างเงี้ยน่ารักดีก็เลยอยากไปครับ
ที่เราชอบ เออจะหาเวลาไปเที่ยวอะไรแบบพิเศษส่วนตัวแบบเออไหนๆก็ได้ไปแล้วญี่ปุ่นอะไรเงี้ย
อ๋อกลับมาเดี๋ยวมีงานอ่ะสิเพราะว่าก็เลยไปแค่สามคืนสี่วันนะครับใช่ครับ
จะมีเวลาไหม อ๋อ อืม
ช้อปปิ้งต้องมาละ
ช้อปปิ้งต้องมา
เดี๋ยวดูก่อน
นอกนอกจากมีญี่ปุ่นนี่มี plan จะไปประเทศอื่นเพิ่มไหมคะ
อืม
อะไรนะคะ
อืมค่ะมีแพลนไปประเทศอื่นไหม
เกาบอกได้ปะ
เออจริงๆมันมี
เดี๋ยวมีครับ
เดี๋ยวมี
เรื่อยๆค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลองเดี๋ยวมันจะมีเอ่อประชาประชาสัมพันธ์ให้อีกทีว่าจะมีมี
มีเรื่อยๆครับ ใช่ครับ
อืม
ประเทศไหนจริงๆคือมันตลอดปีเราเรากำลัง
แต่ว่ามีครับ อืม
ในเอเชียไหมพี่กันหรือทาง
คุยอยู่เลย
เอเชียไหม
ยุโรป
เอเชียตอนนี้ยังมีเอเชีย
จะเอเชียครับเอเชีย
อ๋อในเอเชีย นึกว่าจะไปยุโรปแล้วเออ อ่ะ
ได้เริ่มจะออกนอกประเทศอีกแล้วอะไรเงี้ยค่ะน้องกันมีแบบอยากไปที่ไหนเป็นพิเศษอีกไหมคะ
เออเป็นยังไงบ้างพี่กัน
อยากไปเกาหลีครับใช่ไม่ได้ไปนานปกติว่าชอบไปแบบว่าไปเที่ยวหาพี่ๆอะไรที่นู่นอะไรเงี้ยครับก็อยากไปครับถ้ามีโอกาสก็อยากไป
อืม อืมพอมันเริ่มเปิดประเทศอะไรยังไงพี่การเหมือนเราแบบเอออยากเที่ยวอยาก
อยากเที่ยวครับแต่ว่าช่วงนี้แบบเริ่มเปิดซีรีส์แล้วไงเราก็จะไม่มีเวลาเที่ยวซ้อมคอนอีกอะไรเงี้ยใช่ครับมันก็เลยจะไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่
เออเนาะ อ๋อ ยังติดอยู่ อืม อ๋อ
อย่างนี้ในส่วนที่ซ้อมคอนนะคะอันนี้คือต้องแบบว่าแบ่งเวลามาจัดเต็มมาเพราะของเราแบบ part สนุก part เต้นอะไรพวกนี้
ใช่ก็ที่จริงซ้อมคอนมันก็มีเป็นแบบช่วงที่เขาจัดไว้ให้ก็จะติดต่อกันหน่อยเพราะมันแบบเดือนหน้าแล้วอะใช่ไหมครับมันก็จะแบบว่าช่วงนี้ก็จะหนักๆหน่อยครับ
แต่ก็ยังแบ่งเวลาอะไรได้ลงตัวนะพี่กัน
ลงตัวอยู่ครับพี่กวางแบ่งครับ
เออมีชงมีชนมีอะไรไหมบางทีเออต้องมาเดี๋ยวต้องแบ่งมาดู
ไม่น่ามีชนครับแต่มีชนได้นะครับเออ
อ๋อ
แบบครึ่งวันเช้าอ่ะครึ่งบ่ายอ่า
เออไม่เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องมาดูร้านด้วยไง
ร้านเหรอเดี๋ยวมีเพื่อนไง
เออ อ๋อ
อ่า
เพื่อนก็ไว้ใจอยู่แล้ว
แฟนแฟนๆคาดหวังได้ไหมคะว่ามาจะเจอน้องกันที่นี่บ้างไหมเอ่ย
เออใช่เขาคาด
เจอแน่ครับมาเลยครับมาเลย
กัน
ไม่รู้อยู่ไหนบ้างเหรอ
อะไรนะไม่รู้เราวันหนึ่งเราไปหลายที่
ไม่ถ้าพี่กันไม่ ตัวจริงไม่มีพี่กันก็ต้องมี standee ไว้
อ่า
เออให้
น้องกันร้านนี่คือเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงนะคะ
เออ
อุ้ย
เอาอุ้ยอุ้ยเอาแล้ว
เป็นคำถามที่ยากไปเหรอ
สิบเอ็ดโมงถึงหกโมงครับ
เออ ใครที่อยากเจอก็อาจจะแบบพี่กันมาเซอร์ไพรส์มาดูบ่อยขึ้นมาดูร้านกันแล้ว
ใช่ ใช่ใครแบบว่าใช่ครับ
ถามในส่วนของที่เอ่อเอ่อแบรนด์เสื้อผ้าเรา
เออ
อืม
อันนี้มีเวลากลับไปแบบว่า
ทำใช่ไหมครับตอนนี้ก็ทำอยู่ครับ
ทำไหมคะ
เจนเต้ก็ยังทำอยู่ที่นี่ก็เอามาขาย เดี๋ยวจะเอามาลงที่นี่ แต่ว่าที่เนี่ยก็จะเป็นแบบว่ามีเยอะมากขึ้น เป็นกางเกง มีหลายอย่างมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วแบบว่าได้ไปร่วมงานกับพีพีเนาะมีมีแววที่จะมา collab กันไหมแบรนด์เสื้อผ้าเราสอง
นี่กันกำลังจะชวนพีพีให้เอา Color Culture มาขายที่นี่อยู่ด้วย
อ่าชวนมาแล้ว
ใช่ ก็เดี๋ยวน่าจะคุย
อนาคตมีจะ collab ไหมแฟนๆจะได้เตรียมรอเลยเก็บตังค์
ก็แบบด้วยกัน
เดี๋ยวลองคุยกับพีพีก่อน เดี๋ยวเราเจอกันงานหน้า เดี๋ยวจะมาบอกว่ามีโอกาสไหม
เออ
นะครับ
โอเคไหมทุกคนโอเคนะโอเคขอบคุณพี่กันเอกพันธ์ครับขอบคุณครับอ่ะอินเสิร์ต
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ